ธกส.เตรียมจ่ายเงินประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวครับ วันที่ เก้า พฤศจิกายน หกสี่ รายละเอียดออกมาแล้วครับท่านผู้ชม เราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ คลิปนี้แจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับ จะมีการจ่ายเงินประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวงวดที่หนึ่ง วันที่ เก้า พฤศจิกายน หกสี่ นี้แล้วครับผม รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชมครับแจ้งข่าวนะครับขอขอบคุณแหล่งข่าวจากนะครับฐานเศรษฐกิจท่านผู้ชม ตรวจสอบสิทธิ์เงินประกันรายได้ข้าว หกสี่ทับหกห้า งวดที่หนึ่ง ธกส.โอนเงินวันไหนเช็คเลยครับ ส่วนลิงก์ข่าวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปครับผม ล่าสุดธกส.แจ้งว่าจะสามารถโอนเงินประกันรายได้ข้าวให้เกษตรกรงวดแรกในวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกสี่ นี้นะครับ หลังครม.มีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรปี หกสี่ทับหกห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกสี่ ที่ผ่านมา โดยกำหนดราคาข้าวเปลือกที่ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนกระทรวง ส่วนกระทรวงพาณิชย์นะครับ ได้สนับสนุนให้ผู้ประกอบการนอกพื้นที่เข้าไปช่วยรับซื้อข้าวเหนียวใน เจ็ด จังหวัดภาคเหนือ พร้อมอนุมัติโครงการตลาดนัดข้าวเปลือกเพื่อกระตุ้นการแข่งขัน และราคาจำนวน สามสิบ จุดใน สิบเก้า จังหวัดอีกด้วยครับผม อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์นะครับจากไทยคู่ฟ้าท่านผู้ชมเป็นแฟนเพจนะครับ รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาราคาข้าว เคาะวันจ่ายเงินประกันรายได้ งวดแรกนะครับ เก้า พฤศจิกายน หกสี่ ครับผม ล่าสุดนะครับมีการประกาศราคาอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่งครับผม งวดที่หนึ่งนะครับสำหรับงวดนี้เป็นงวดที่หนึ่งซึ่งก็มีดอกจันไว้ว่าข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าว ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสี่ นะครับผม ก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสี่ ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับ ราคาจะประกาศออกมาดังนี้ท่านผู้ชม สีเหลืองอ่อนสีเขียวอ่อนจะเป็นราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับ แล้วก็สีดำตัวนี้นะครับจะเป็นส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเป็นข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ จะมีการประกาศราคากลางอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบสี่ บาท ยี่สิบสาม สตางค์ และมีการจ่ายส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ครับ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ประกาศเกณฑ์ราคากลางอ้างอิงออกมา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ แล้วก็มีการประกาศจ่ายเงินชดเชยนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับผม แล้วก็ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับ ประกาศราคากลางออกมาอยู่ที่ตันละ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ มีการจ่ายชดเชยตันละ หนึ่งพันห้าสิบสอง บาท สิบสาม สตางค์ครับ ส่วนข้าวเปลือกเจ้านะครับ ประกาศราคาออกมาอยู่ที่ แปดพันหกสิบห้า บาท สามสิบแปด สตางค์ ประกาศจ่ายชดเชยอยู่ที่ตันละ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาท หกสิบสอง สตางค์ครับ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ประกาศราคาออกมา เจ็ดพ พันหกร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสามสตางค์ ส่วนต่างจ่ายเงินชดเชยอยู่ที่ตันละ สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับ สี่สิบเจ็ด สตางค์ครับผม อันนี้ส่วนของอ่าข้าวเปลือกเหนียวนะครับ แล้วก็จะมีข้าวเปลือกอยู่ที่ ห้า ชนิดด้วยกันนะครับ จ่ายเงินนะครับผมในงวดนี้งวดที่หนึ่งนะครับ คาดว่าจะมีการจ่ายเงินในวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกสี่ นี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องที่มีการแจ้งปลูกคาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนนะครับ วันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสี่ ก็จะมีการรับเงินนะครับในงวดนี้นะครับ งวดที่หนึ่ง สามารถตรวจสอบอาการโอนเงินได้ที่เว็บไซต์ของธกส ดับเบิลยู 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 ดอท ช่องข่าวนะครับ ซี เอช โอ เอ็น จี เค เอช โอ นะครับ ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม ครับผมพ่อแม่พี่น้องจะได้รับเงินได้อย่างไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวกันอีกทีนะครับโอเคท่านผู้ชมก็แจ้งข่าวกันสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทุกท่านนะครับผม งวดนี้งวดที่หนึ่งจะมีการจ่ายเงินชดเชยแล้วนะครับ ใครได้มาได้อย่างไรก็ติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ